มารถทานได้ค่ะทานแล้วอร่อยจริงๆนะ1ห่อมี15ซองค่ะ1ห่อใหญ่แบบนี้นะคะจะมี15ซองเล็กด้านในนะคะ1ซองชงกับน้ำ150
ถ่ายแบบวันนี้ ถึงละ
ml นะคะห่อละ1ห่อมี15ซองค่ะลูกค้าจ๋า 1ห่อมี 15 ซองค่ะ
ฮอต 999 แล้วค่ะ 999 แล้ว
999 เลย
ตบมือหน่อยค่ะ ดีๆแม่น้ำหนึ่งแต่ไปดำดง
ยืนยันด้วยนะคะ
อ่ะนุ่นร้องก่อนให้แม่น้ำหนึ่งทำท่าดำดงกับแม่วางของก่อนเร็ว เอาแม่วางของก่อนเร็วเร็วลองก่อนเร็วเร็ว
โอ้
เออ
เมลีเรามารักกันไม่รักกันว่าไง
อยากเห็นแล้วแม่ อยากเห็น
ต้องให้พร้อมกันเลยทำพร้อมกันเลย
เออ
เราทำพร้อมกันเลยค่ะ
ทำพร้อมกันพร้อมกัน
พร้อมกันเลยมาป่ามังกรปักหนึ่งห่อหน่อย
อ่ะ ยืนเลยยืน กาไฟดำดง
ไม่เรียบร้อยเลยอ่ะ
มังกร
เออไม่ได้ได้อยู่อ่ะโอเคหนึ่งสองสาม
ปักหนึ่งห่อหน่อย
แต่งตัวมาดแมนผู้ชายแล้วก็แต่งตัวมาดแมนผู้ชายแล้วก็
เออสาม เออ
โอ้ยเบลมันดูเราอยู่ไหมวะ
ดูอยู่ไหม
เนี่ยกดแล้วเดี๋ยวถ้าใครอยากเห็นน้องนุ่นมาไลฟ์กับพี่เอสหรือมาไลฟ์กับน้องเบล
พี่เบล เตรียมตัวเลย
เดี๋ยวเราจัดให้รอเลยเราจัดให้เอาแค่นี้ก่อนเนาะแต่ว่าดำดงแต่งแน่นอน
ใช่
confirm พูดไว้ตรงนี้เลยถ้าไม่แต่งนี่เจอที่ไหนรองเท้าเครื่องหน้าได้เลย
แม่ฝากทุกคนหน่อยก่อนจะไปเล่นลิเกนะปิด
เดี๋ยวแต่งให้ดู อ่ะก่อนจะไปเล่นลิเกเดี๋ยวให้น้องฝากผลงานแล้วก็ฝากแบรนด์หน่อยนะคะเพราะว่าน้องได้กินอิ่มแล้ว
อืม แม่ยังไม่ได้
ฝากด้วยนะคะพรีเซนเตอร์ตัวแรกของนุ่นเนตรหรือว่าดำดงนะคะกลูต้าเน็กนะคะของ Dr. กังนัมก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามารับสิ่งดีๆด้วยกัน เพราะว่านุ่นน่ะทานด้วยตัวเองบอกจริงๆว่าไม่เคยเปิดใจ แต่ก็เป็น <laughs> อันแรกเหมือนกันกลูต้าตัวแรกเหมือนกันในชีวิตที่เปิดใจ แล้วก็อยากบอกต่อทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย support อยาก support หนูก็ ช่วย support สินค้าที่หนูเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะ
เออ
แล้วก็คืนนี้
เจอกัน
เจอกันที่
เจอกันที่วัดเขาตะแบกชลบุรีค่ะ
เจอกันกับเรื่องเดิม
โอเค